เจี๊ยบ โสภิตนภาเคลื่อนไหวสั้นๆ หลังเห็นโพสต์พิมมาดาถึงน้ำหวาน เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้พิมพิมมาดานักร้องนักแสดงดังก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว หลังจากที่กวาง AB Normal จบไม่สวยเลิกน้ำหวาน โดยเธอนั้นได้โพสต์คลิปวิดีโอถึงรุ่นน้องในวงน้ำหวานพร้อมระบุข้อความว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอยากส่งกำลังใจให้หวาน ขอให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้แบบมีสตินะ รอให้กลับมายิ้มมาสนุกด้วยกันเหมือนเดิม ที่พิมมั่นใจว่าหวานเก่งและจะมีพิมอยู่ข้างๆเสมอ เหนื่อยก็พักกลับมาเติมกำลังใจกันก่อน ทุกคนส่งกำลังใจให้หวานด้วยนะคะ พิมพ์ไปก็ร้องไห้เอง โอ้ยรักนะ และล่าสุดนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างเจี๊ยบ โสภิตนภาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ทันที หลังเห็นโพสต์ของพิมมาดาถึงน้ำหวาน ปมเลิกกวาง AB Normal โดยเธอนั้นก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าส่งกำลังใจให้หวานด้วยคนนะจ๊ะ